ประวัติ กานต์ ณัฐชาขึ้นแท่นลูกรักช่อง 7เล่นเรื่องแรกดัง ขึ้นแท่นลูกรักช่อง 7 ปีเดียวรับ 5 เรื่อง เปิดประวัติ กานต์ ณัฐชาเล่นเรื่องแรกดังดีกรีไม่ธรรมดา เปิดตัวช่วงหยุดยาวแค่ 3 ตอน ละครเรื่องหงฟ้าของค่ายกันตนา ยังฟาดเรตติ้งไปเกือบแตะ4เข้าไปแล้ว ขณะที่ในกระแสโซเชียลก็แรงมาก ต่างก็เทคะแนนสงสารให้กับนางเอกสาวดาวรุ่ง กานต์ ณัฐชา ชยางคานนท์ ดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดล 2020 ไปเต็มๆ โดยกานต์ได้เปิดใจถึง feedback ว่า เรื่องนี้ที่กานต์ได้รับเลยก็จะชมว่าละครภาพสวยมาก เดินเรื่องสนุกมาก สงสารหงฟ้า ซึ่งกานต์ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามหงฟ้า ตัวกานต์เองได้ดูและเห็นคอมเมนต์ชื่นชมเข้ามา ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ ทุกคำชมนั้นเป็นกำลังใจให้กับตัวกานต์ นักแสดงและทีมงานทุกๆคนมากๆค่ะ เพราะเราทุกคนตั้งใจ อยากทำให้งานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดเลยค่ะ รู้สึกหายเหนื่อยมากๆเลย เรื่องนี้ก็ยังได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่มากมายหลายท่านเลย เป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างแฮปปี้มากๆในการทำงานเรื่องนี้ แต่ช่วงแรกกดดันมาก เพราะด้วยความที่เราเล่นกับรุ่นใหญ่หมดเลย มีชื่อเสียงเก่งๆทั้งนั้น แต่ว่าพี่ๆเขาเหมือนเอ็นดู คอยแนะนำเราให้กำลังใจเรา ถึงจะเข้ากันแค่ไม่กี่ซีน อย่างพี่แจ๊บ เพ็ญเพชร เพ็ญกุล จะเล่นกับเราไม่กี่ฉาก แต่ก็มาคุยให้คำแนะนำจนเรารู้สึกว่าพี่แจ๊บเป็นพ่อเราจริงๆ พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลย ซึ่งกานต์ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูและให้คำแนะนำที่ดีมาตลอดค่ะ โดนจับตาถึงการเป็นนางเอกดาวรุ่งน้องใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆ เพราะ 1 ปีฟาดละครถึง 5 เรื่อง ตั้งแต่เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เสาห้า หงฟ้า และละครเรื่องใหม่อีก 2 เรื่อง มีเรื่องอะไรบ้าง จบจากหงฟ้าละครเรื่องใหม่ที่เตรียมถ่ายทำก็มีเรื่องฤทัยบดี และมนตราตะเกียงแก้วค่ะ ฤทัยบดีเรื่องนี้บทค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียว มีเรื่องของการข้ามภพด้วย ต้องมีการแต่งตัวย้อนยุคไปในอดีต และยังต้องเป็นคนที่มีความสามารถด้านพลังจิตด้วย แล้วเรื่องนี้ก็ได้คู่กับพี่โด โดนัท ภัทรพลด้วย ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เป็นอีกครั้งที่ได้ทำงานร่วมกับค่าย 9 Beaver Film ของพี่เวอร์ โอลิเวอร์ บีเวอร์ แล้วก็ร่วมงานกับพี่โดอีก ก็เรียกว่าคุ้นเคยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีละครอีกเรื่องที่กานต์ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ นั่นก็คือมนตราตะเกียงแก้วของค่ายดีด้า ที่ว่าตื่นเต้นนั้น เพราะเรื่องนี้การรับบทเรนี่ เรื่องนี้คู่กับภูมิ เกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ ก็เป็นอีกบทบาทที่น่าสนุก เราต้องทำการบ้านเพิ่มเติมด้วย เราต้องใช้จินตนาการ เพราะเรื่องนี้เราต้องมีเวทมนต์คาถาอีก ก็อยากให้แฟนๆติดตามกันนะคะ ว่าการในเรื่องนี้จะเป็นยังไง รับรองว่าแฟนๆจะชื่นชอบแน่นอนค่ะ